ดู Avatar The Way of Water โรงไหนดีสุด Avatar The Way of Water กำลังจะเข้าโรงแล้วนะคะทุกคน ถ้าย้อนกลับไปตอนภาคแรกเนี่ยภาคนั้นกระแสตอบรับดีมาก ทั้งตัวหนังที่มีความแปลกบวกกับเทคนิคต่างๆ ที่เขาใช้ในการถ่ายทำเนอะพอมาเป็นภาคนี้เนี่ยก็เลยทำให้หลายๆคนอยากจะเข้าไปดูในโรงหนังกัน ตอนนี้ในประเทศไทยเนี่ยก็มีโรงหนังให้เลือกหลายแบบหลายระบบนะคะ แต่ละโรงเนี่ยก็จะได้อรรถรสในการรับชมที่แตกต่างกันออกไป วันนี้ใหม่ก็เลยจะพาทุกคนมาทำความรู้จักกับโรงภาพยนตร์ในประเทศไทยละกันว่าเฮ้ยตอนนี้เขามีแบบไหนบ้าง เราจะได้เลือกโรงหนังให้ตอบโจทย์เราที่สุดค่ะ ซึ่งวันนี้เนี่ยใหม่จะขอแบ่งโรงภาพยนตร์ออกเป็น 4 กลุ่มใหญ่ๆนะคะสำหรับกลุ่มแรกเนี่ยก็จะเป็นโรงภาพยนตร์ที่เวลาเราไปดูแล้วจะรู้สึกเฮ้ยได้รับประสบการณ์ใหม่ๆ ได้อรรถรสในการรับชมที่เพิ่มมากขึ้น มีโรงอะไรบ้าง อันแรกเลยเนี่ยก็คือ Screen X ค่ะทุกคน ชื่อว่า Screen X จุดเด่นจุดแตกต่างของเขาก็คือเราจะสามารถรับชมภาพยนตร์ได้กว้างถึง 270 องศา ถ้าเกิดว่าเป็นโรงภาพยนตร์ปกติใช่ปะเวลาเราไปนั่งดูเขาก็จะมีแค่จอด้านหน้าให้เรา แต่โรงเนี่ยเขาจะมีจอฝั่งขวาแล้วก็จอฝั่งซ้ายเพิ่มขึ้นมาให้เราทำให้เวลาที่เราดูหนังเนี่ยเราก็จะได้ความรู้สึกเหมือนภาพยนตร์เนี่ยโอบล้อมเราอยู่ และเราก็จะได้เห็น detail ต่างๆ ที่เพิ่มมากขึ้นในทั้งฝั่งซ้ายและฝั่งขวาเลย ซึ่งตอนนี้ในประเทศไทยมีอยู่แค่โรงเดียวนะคะ แล้วโรงนี้เนี่ยเขาก็ฉายแบบเป็นเลเซอร์แล้วนะ เลเซอร์ดีกว่าแบบเก่ายังไง ก็คือเราจะได้ภาพที่ชัดกว่า แล้วก็สว่างกว่า บวกกับระบบเสียงเขาก็ใช้เป็น Dolby 7.1 ก็จะได้เสียงที่ดังกระหึ่ม แต่ต้องบอกทุกคนไว้ก่อนนะว่าบางเรื่องเนี่ยก็ไม่ได้แสดงภาพเต็มทั้ง 3 จอนะคะ บางครั้งก็อาจจะมีบ้างที่เขาฉายแค่จอตรงกลางแบบเดียวนั่นแหละ และถ้าถามถึงเบาะที่เรานั่งจะเป็นยังไงนะคะ เขาก็จะแบ่งเบาะเป็น 2 แบบใหญ่ๆนะ แถว A B C แถวบนเนี่ยก็จะเป็นเบาะแบบพรีเมียมหน่อย มีความเป็นหนัง มีความเบาะใหญ่ ถ้าแถว D ลงมาเนี่ยเบาะก็จะเล็กลงนะคะ เป็นเบาะผ้าแต่ก็ยังนั่งสบายอยู่เหมือนกัน ซึ่งถ้าเพื่อนๆจะไปดูจริงๆเนี่ยใหม่ก็แนะนำให้นั่งแถวบนๆหน่อยนะ เวลาเรานั่งเนี่ยเราจะได้เห็นจอทั้ง 3 จอแบบไม่ต้องรู้สึกว่าเอี้ยวคอไปมานะคะ เพราะว่าถ้าเรานั่งต่ำกว่าแถว H ลงมาเนี่ยก็จะมีบ้างแหละที่เราต้องหันซ้ายหันขวาไปดูสิ่งที่เกิดขึ้นข้างๆ โดยราคาของเขาก็จะนิดนึงนะคะทุกคนก็จะอยู่ที่ประมาณ 350 บาทไปจนถึง 500 บาท โดยในปัจจุบันเนี่ยโรงนี้เขาก็ฮิตเอามาฉายคอนเสิร์ตของศิลปินต่างๆนะคะ เพราะเขาบอกว่าจะได้ความรู้สึกบรรยากาศเหมือนเรานั่งอยู่ในคอนเสิร์ตจริงๆค่ะ อีกหนึ่งโรงละกันนะคะ ก็คือโรงแบบ 4DX อันนี้เนี่ยจะทำให้เราได้รับประสบการณ์ที่มัน 4D ที่มันถึงเนื้อถึงตัวมากยิ่งขึ้น สิ่งที่เห็นเลยนะก็คือเบาะของเขาเนี่ยจะสามารถโยกไปมาแล้วก็ขยับได้นะคะ แล้วเขาก็ยังจะมีเอฟเฟกต์ต่างๆนะทุกคนเป็นพวกหมอกพวกกลิ่นเป็นลมเป็นแฟลชอะไรเยอะแยะไปหมดเลยค่ะ ซึ่งเวลาที่เราดูหนังแอคชั่นเนี่ยบางทีเก้าอี้ก็ ให้ความรู้สึกโยกเหมือนกันนะ แต่ว่าไม่ได้โยกจนแบบเราจะตกออกมาจากเก้าอี้ไม่ได้เป็นแบบรถไฟเหาะค่ะ ซึ่งส่วนตัวใหม่แนะนำนะว่าถ้าใครเป็นสายดูหนังแล้วชอบดู detail หนังชอบโฟกัสหนังมากๆเนี่ยก็ให้ไปดูโรงอื่นมาก่อนแล้วค่อยดูโรงนี้เป็นครั้งที่2นะคะ เพราะก็จะมีหลายๆรอบที่เขามีเอฟเฟกต์ต่างๆเก้าอี้โยกต่างๆเนี่ยก็จะทำให้เราหลุดโฟกัสจากหนังไปบ้างเหมือนกันค่ะ ซึ่งต้องบอกทุกคนก่อนนะว่าโรงของเขาก็จะไม่ได้ใหญ่มากนะคะ แต่ว่าภาพและเสียงต่างๆ ก็ยังได้มาตรฐานเลย หมายว่าจะเป็นโรงที่เน้นประสบการณ์ที่แปลกใหม่มากกว่าค่ะ ซึ่งโรงภาพยนตร์แบบนี้ก็มีหลายสาขานะคะ โดยตัวเก้าอี้เขาก็เหมือนกันแทบจะทุกโรงแหละ จะเป็นเก้าอี้ที่ ยกลอยขึ้นมาเหนือพื้นมีที่ให้เราวางขาตัวอาจจะไม่ได้ใหญ่มาก และเบาะของเขาก็อาจจะไม่ได้นุ่มมากเนอะเพราะว่าเขาต้องใส่เอฟเฟกต์ต่างๆไว้ในเบาะค่ะ โดยราคาที่นั่งของเขานะคะ ก็จะอยู่ที่ประมาณ 250 บาทไปจนถึง 450 บาท อันนี้ก็ขึ้นอยู่แต่ละสาขาแล้วก็ตำแหน่งของที่นั่งค่ะ โรงต่อไปนะคะก็คือโรงแบบ IMAX อันนี้ทุกคนน่าจะคุ้นชื่อกันอยู่แล้วแหละ จะเป็นโรงภาพยนตร์ที่ใหญ่มากขึ้นนะคะ ภาพต่างๆเนี่ยก็จะเห็นแบบเต็มตา มีความชัดเสียงก็จะกระหึ่ม บางทีเวลามีเสียงระเบิดเนี่ยพื้นก็สั่นเหมือนกันนะคะ แต่ว่าไม่ได้สั่นจนปวดหูเนอะซึ่ง IMAX เดี๋ยวนี้นะคะ บางโรงเขาก็จะเปลี่ยนเป็นฉายระบบเลเซอร์และเราก็จะได้ภาพที่คมชัดกว่าเดิม สว่างกว่าเดิมค่ะ อย่างตอนกลางปีที่ผ่านมาเนี่ยเขาก็เอาอวตารภาคแรกมาฉายเนอะใหม่ก็ไปดูแบบ 3D มาค่ะทุกคน พอไปดูก็ได้ความรู้สึกว่าเออภาพมันสวยจริง มันมีมิติมันมีอะไรจริง ๆ แต่ก็ต้องบอกนะว่าถ้าเกิดว่าใครที่เป็นคนที่ตาค่อนข้างไวต่อแสงเนี่ยก็อาจจะมีบางจังหวะที่รู้สึกปวดตาค่ะ ซึ่งถ้าถามว่าจะนั่งตำแหน่งไหนดีนะคะ ก็แนะนำว่านั่งตรงกลางๆ ก็จะดีที่สุดนะก็จะได้ความรู้สึกเหมือนเสียงโอบล้อมเราอยู่ค่ะ แต่ก็ต้องบอกนะว่าหนังบางเรื่องเนี่ยเขาไม่ได้ใช้กล้อง IMAX ถ่ายนะคะ ภาพที่ออกมาก็อาจจะไม่ได้ใหญ่ไม่ได้เต็มจอค่ะ และอีกอย่างที่ใหม่ชอบมากๆใน IMAX นะก็คือเขาจะจัดที่นั่งแบบเป็น stadium ค่ะทุกคน ก็คือตัวจอกับตัวเก้าอี้เนี่ยเขาจะโค้งรับกันทำให้ถึงแม้ว่าเราจะนั่งข้างๆเนี่ยก็ไม่ต้องเอี้ยวตัวเยอะ และอีกอย่างหนึ่งก็คือเขาจะจัดที่นั่งให้เวลาเรานั่งเนี่ยเราจะมองไม่เห็นหัวคนข้างหน้าค่ะ และบางสาขาช่องว่างระหว่างที่นั่งเรากับที่นั่งคนข้างหน้าก็อาจจะไม่ได้กว้างมากนะคะ บางทีนั่งๆก็ใครขายาวอาจจะมีขาชนๆบ้างหรือว่ายืดขาได้ไม่ค่อยสบายค่ะ และด้วยความที่จอเขาใหญ่ที่นั่งเขาสูงเนี่ยใครที่เหนื่อยง่ายก็อาจจะรู้สึกว่าเออเวลาจองแถว A ก็เดินขึ้นไปแอบเหนื่อยเหมือนกัน และถ้าเป็นราคาของที่นั่งนะคะ ถ้าเป็นที่นั่งปกติธรรมดาเนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณ 200 ไปจนถึง 600 บาท แต่ถ้าเป็นโซฟาด้านบนเนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณ 900 ไปจนถึง 1,600 บาท อันนี้ก็ขึ้นอยู่แต่ละสาขาแล้วก็ตำแหน่งที่นั่งค่ะ 2. โรงภาพยนตร์สำหรับคนที่ชอบดูหนังแบบ original อันนี้นะคะก็จะเป็นโรงแบบมัลติเพล็กหรือว่าเป็นพวกแฟรนไชส์นั่นแหละ ด้วยความที่เขามีแฟรนไชส์ก็จะมีขนาดโรงตั้งแต่โรงเล็ก ๆ ไปจนถึงโรงใหญ่ ๆ เลย เรื่องภาพและเสียงเนี่ยก็ดีขึ้นมากกว่าเมื่อก่อนแล้วนะคะ แล้วบางโรงเนี่ยเขาก็ปรับมาเป็นเครื่องฉายแบบเลเซอร์แล้ว ก็จะทำให้เราได้เห็น detail ภาพเห็นความสว่างภาพที่เพิ่มมากขึ้น แล้วเดี๋ยวนี้เนี่ยโรงแบบแฟรนไชส์เขาก็มีแบบ 3D แล้วนะ แต่ถ้าถามว่า 3D จะสู้ IMAX ได้ไหมก็อาจจะยังภาพสวยสู้ไม่ได้ค่ะ แต่ใหม่ก็เคยไปดูนะก็รู้สึกว่าเออประมาณเนี่ยก็ไม่ได้ขี้เหร่อะไรเลย ซึ่งบางสาขาตอนนี้นะคะ ก็ยังฉายแบบเป็นระบบดิจิตอลอยู่นะ ภาพก็อาจจะไม่ได้สว่างมาก แต่ก็ไม่ได้แย่อะไร และบางโรง บางแบรนด์ ถ้าสังเกตดีๆเนี่ยบนจอเขาจะมีความเป็นจุดๆเม็ดพิกเซลค่ะ อันนี้ก็อาจจะขัดใจเราได้บ้างบางที หรือถ้าเกิดว่าใครที่อยากได้ยินเสียงแบบเบิ่มๆเสียงแบบจัดเต็ม detail เยอะๆเนี่ยก็อาจจะหาดูโรงที่เป็นแบบ Dolby Atmos ค่ะ ก็จะช่วยเพิ่มอรรถรสในการรับชมให้กับเราได้ ซึ่งถ้าเป็นโรงแบบ Dolby Atmos นะคะ นอกจากเสียงจะมาจากด้านข้างเราแล้วเนอะเสียงก็จะมาจากข้างบนด้วยที่สำคัญราคาไม่บวกเพิ่มค่ะ จุดเด่นของโรงแบบนี้นะคะ ก็คือมีสาขาให้เลือกเยอะมากแทบจะทุกห้างทุกตำแหน่งในประเทศไทยก็มีผุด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 ขึ้นมาเต็มไปหมดนะคะ แล้วเบาะเนี่ยก็มีให้เลือกหลายแบบมีทั้งเบาะหนังเบาะผ้าหรือว่าจะเป็นโซฟาซึ่งบางสาขาที่โรงใหญ่ๆนะคะเขาก็จะเริ่มจัดตำแหน่งที่นั่งแบบมีความแป ลกๆ มีที่นั่งพิเศษและซึ่งเวลาที่เราจองตั๋วตรงนั้นดูเนี่ยก็จะได้ความรู้สึกเหมือนเรากำลังนั่งอยู่ในโรงละครเลยค่ะ แต่ว่าราคาก็จะบวกเพิ่มขึ้นมาอีกนะ ราคาที่นั่งของเขาค่อนข้างสวิงเลยนะคะ เพราะว่ามีเก้าอี้หลายแบบ ถ้าเป็นเก้าอี้แบบธรรมดาปกติเนี่ยก็อาจจะเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ 140 บาทไปจนถึง 200 กว่าบาท ถ้าเป็นที่นั่งที่พิเศษขึ้นมาหน่อยนะคะ ก็อาจจะอยู่ที่ 200 กว่าบาทไปจนถึง 300-400 แต่ถ้าใครที่อยากได้ที่นั่งเป็นโซฟาเลยเนี่ยราคาก็จะกระโดดขึ้นไปนะอยู่ที่ราวๆ600 ไปจนถึง 1,000 บาทค่ะ ซึ่งเพื่อนๆก็เลือกเอาตามความชอบแล้วก็งบประมาณของตัวเองนะคะ แบบที่ 3 โรงหนังเข้าถึงง่ายราคาไม่แรง ต้องบอกตรงๆนะว่าเดี๋ยวนี้ในกรุงเทพถ้าจะหาดูหนังต่ำกว่า 200 หายากมาก บวกกับวันพุธที่มีโปรถูกบางทีเราก็ไม่ว่างดูนะคะ ก็อาจจะแนะนำให้ลองดูหนังแบบพวกโรง house หรือว่าโรงหนังแบบ stand alone ราคาก็จะต่ำลงมาหน่อย อย่างถ้าเป็นพวก house ในกรุงเทพเนี่ยราคาก็จะอยู่ที่ราวๆ 160 บาท ทุกที่นั่ง ทุกโรงภาพยนตร์ แต่ถ้าเป็นในต่างจังหวัดเนี่ยบางที่ก็อาจจะราคาไม่ถึง100นะ เรื่องราคาอย่างที่ใหม่บอกไปนะ ถ้าตามต่างจังหวัดที่ใหม่เคยเจอถูกสุดเนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณ 70-80 บาทค่ะ ซึ่งเดี๋ยวนี้เขาก็ไม่ได้ฉายแต่หนังอินดี้แล้วนะคะ หนังฟอร์มยักษ์ฟอร์มใหญ่เขาก็เอาเข้ามาฉายแล้วเหมือนกัน เรื่องภาพและเสียงเนี่ยก็ได้ตามมาตรฐานทั่วไปเลย แต่ก็ต้องบอกตามตรงว่าเขายังจะใช้ระบบเป็นแบบดิจิตอลอยู่นะคะ ก็อาจจะไม่ได้ภาพที่สว่างขนาดนั้น แต่หมายว่าก็ดูได้ไม่ได้ติดอะไรแหละ และด้วยความที่เขาเป็นแบบ House หรือว่า Stand Alone เนี่ย โรงของเขาส่วนใหญ่ก็จะไม่ได้กว้างมากนะคะ แล้วสาขาก็อาจจะน้อยหายากจี๊ดนึงค่ะ ถ้าถามว่าเบาะที่นั่งเขาเป็นยังไงเนี่ยเบาะเขาก็จะเป็นแบบเดียวกันหมดเลยนะคะ อย่างอันเนี้ยก็ได้มาจากสกาล่านะทุกคน ถามว่านั่งสบายไหมก็นั่งสบาย แต่ถ้านั่งไปนานๆเนี่ยก็จะมีความเมื่อยนิดนึง เพราะว่าตัวเบาะเขาเนี่ยจะเป็นแบนๆไม่ได้บุมาตามสรีระร่างกายขนาดนั้นค่ะ ซึ่งด้วยความที่โรงภาพยนตร์ของเขาไม่ใหญ่มากนะคะ ถ้าเพื่อนๆนั่งต่ำกว่าแถว C เนี่ยก็อาจจะต้องมีความรู้สึกต้องเงยหน้ามองหนังบ้างเล็กน้อยค่ะ และแบบที่ 4 นะคะ เป็นโรงภาพยนตร์สำหรับคนที่ชอบความ luxury ชอบความหรูหราชอบความพรีเมียม เอาจริงเดี๋ยวนี้เนี่ยเรามีตัวเลือกเยอะมากนะ ซึ่งใครที่เป็นสายชอบความสบายใหม่แนะนำโรงแบบนี้เลยนะ อาจจะติดภาพนอนดูหนังอยู่บ้านอยู่บนเตียง หรือว่าไม่อยากนั่งเก้าอี้แบบนี้อยากนั่งเก้าอี้ที่ยืดหลังยืดขาได้มีผ้าห่มมีหมอน เดี๋ยวนี้เขาก็มีตัวเลือกให้เลือกเยอะมากเลยนะคะ ทุกคนจะเป็นตั้งแต่แบบโรงแบบ sofa bed โรงแบบเป็นเตียงนอนไปเลยโรง first class ใดๆที่ได้ความรู้สึกพรีเมียมก็มีให้เลือกเยอะไปหมดเลย แต่ว่าราคาเนี่ยก็จะสูงกระโดดนะคะ และถ้าถามเรื่องคุณภาพของเสียงและภาพเนี่ยเขาก็จะให้มาดีกว่าโรงปกติเลยค่ะ นอกจากนี้บางโรงเนี่ยเขาก็จะมีเลาส์ให้บริการก่อนเริ่มดูหนังด้วยนะคะ ก็จะมีทั้งน้ำมีป๊อปคอร์นมีขนมของกินต่างๆ ให้เราเข้าไปกินให้เราไปใช้บริการกันก่อนแหละ รวมถึงเวลาที่เราเข้าไปดูหนังแล้วเนี่ยก็จะมีพี่ๆพนักงานนะคะ มาบริการคอยเสิร์ฟน้ำคอยเสิร์ฟป๊อปคอร์นให้เรา แต่ด้วยความที่พอเขาสบายมากๆ แล้วบางโรงเนี่ยเป็นเหมือนเตียงมีหมอนเยอะมากมีผ้าห่มให้เรา ถ้าใครที่ง่วงๆนะคะ หรือว่าหนังอาจจะไม่ได้ถูกจริตเราเท่าไหร่เนี่ยก็จะมีบางจังหวะที่เราเผลอหลับไปได้เหมือนกันค่ะ และสาขาของเขาก็อาจจะมีไม่เยอะมากนะคะ ก็จะมีอยู่ตามห้างใหญ่ ๆ ค่ะ ซึ่งราคาของเขาเนี่ยก็จะสูงกว่าโรงหนังทั่วไปนะคะ ด้วยความที่เขาเป็นแบบ luxury เป็นแบบพรีเมียม ราคาเริ่มต้นส่วนใหญ่ก็จะอยู่ที่ละประมาณ 1,000 บาทค่ะ แต่ถ้าไปดูกันเป็นคู่เนี่ยราคาก็ปาไปประมาณ 2,000 เลย ซึ่งส่วนตัวใหม่มองนะว่าเราก็คงไม่ได้จะไปดูโรงหนังแบบนี้กันทุกวันนะคะ ก็อาจจะเก็บไว้เป็นโอกาสพิเศษจริงๆ ค่อยไปดูค่ะ อย่างสมมุติว่าถ้าใครจะไปดู Avatar ภาค 2 ที่กำลังจะฉายนะคะ หนัง 3 ชั่วโมงกว่าทุกคนว่าคุ้มไหมหมายว่าก็คุ้มอยู่นะ 3 ชั่วโมง นอนยาวๆ กินยาวๆกันไปเลยค่ะ คุ้มค่ะ ใหม่ต้องบอกทุกคนก่อนนะว่าทั้งหมดที่เล่ามานะคะ ก็เป็นประสบการณ์ของใหม่ที่ใหม่ได้จากการไปดูหนังนะ ใครคิดเห็นยังไงแตกต่างกันก็คอมเมนต์มาแชร์กันได้นะคะ และถ้าถามว่าถ้าใหม่จะไปดู Avatar The Way of Water ภาค 2 นี้ ใหม่จะเลือกดูโรงอะไร ส่วนตัวแล้วเนี่ยใหม่จะเลือกดูเป็นโรง IMAX นะคะ เพราะเรื่องนี้เนี่ยเขาบอกเลยว่าเขาใช้กล้อง IMAX ในการถ่ายทำแล้วตัวผู้กำกับเนี่ยก็ออกมาบอกเองว่าถ้าจะไปดูอะไปดู IMAX เฮ้อะเราจะได้เห็น detail ต่างๆ ที่มีเพิ่มมากขึ้น เขาก็แนะนำมาเอง ส่วนใหม่ก็ชอบ IMAX อยู่แล้ว ก็เลยมองว่าเออภาคนี้ก็คงจะไปดูแบบ IMAX ค่ะ แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าโรง IMAX คือโรงที่ดีที่สุดที่แนะนำว่าจะต้องไปดูทุกเรื่องนะคะ เพราะว่าบางเรื่องเนี่ยเขาก็ไม่ได้ใช้กล้อง IMAX ถ่าย ก็อาจจะไม่คุ้มที่จะต้องเสียเงิน 4-500 ไปดูในโรง IMAX ค่ะ และถ้าใครที่ไม่ได้ชอบดูแบบ 3D นะคะ แนะนำให้ไปหาดูโรงธรรมดาที่ใหญ่ๆหน่อยภาพและเสียงก็ดีพอแล้วค่ะ และทั้ง 4 กลุ่มที่ใหม่ยกมานะคะ ก็คือโรงภาพยนตร์ที่เราจะเห็นได้บ่อยๆ ในบ้านของเรานะ ระบบที่ใหม่พูดมาทั้งหมดนะคะ ที่เมเจอร์เขามีหมดเลย ใครอยากจะสัมผัสประสบการณ์แบบไหนก็ลองไปกันได้ค่ะ แต่สุดท้ายแล้วถ้าเพื่อนๆจะเลือกดูแบบไหนเนี่ยก็แนะนำตามความชอบ ตามอรรถรสที่อยากได้แล้วก็ตามงบประมาณที่มีของแต่ละคน เพราะเอาเข้าจริงทุกคนหมายว่าหนังสนุกสนุกอะเวลาที่เราเข้าไปดูในโรงอะเราก็ได้บรรยากาศได้อรรถรสได้แสงได้สีที่ดีกว่านอนดูอยู่ที่บ้านอยู่แล้วค่ะ ยังไงใครชอบดูโรงแบบไหนชอบประสบการณ์แบบไหนหรือว่ามีอะไรอยากจะมาแชร์อยากจะแนะนำให้ใหม่ลองไปดูเนี่ยก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้เยอะๆนะคะ และถ้าใครที่อยากดูหนังฟรีแบบไม่เสียเงินวันนี้มีบัตรชมภาพยนตร์มาแจกนะคะ อ่านกติกากันได้ในคอมเมนต์เลย แล้วเพื่อนๆล่ะคะอยากดู Avatar 2 ที่โรงภาพยนตร์แบบไหนคอมเมนต์มาบอกกันหน่อยนะ ส่วนตอนนี้ใหม่ไปก่อนละค่ะป๊อปคอร์นพร้อม ตั๋วหนังพร้อม เจอกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย